นี่มาเดิน <coughs> เข้าชมอุทยาน เขตอะไรนะ ห้ามล่าล่าสัตว์ป่านะครับ เขตล่าสัตว์ป่า ผมไม่แน่ใจนะเราลองเดินเที่ยวดูก่อน มีอะไรบ้างข้างใน ชมโดยรอบก็จะมี ตอนนี้เป็นอุทยานหินสีชมพู จะลองเดินเลาะไปเรื่อยๆจะถึงไหม ลานหินสีชมพู เคยนั่งเรือข้ามไปมันค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกัน โอ้โห ขึ้นไปชมลานหินสีชมพูนะครับ มันเป็นต้องขึ้นข้ามเขาไป โอ้โหดู จะศึกษาเส้นทางก่อน สงสัยจะไม่ได้ข้ามไปครับมันค่อนข้างไกลอยู่ ทีนี้ผมจะลองเดินเลาะไปดูหินสีชมพูเลาะชายทะเลไปนะครับ <coughs> เดินข้ามเขาไม่ไหว เดี๋ยวลองไปวิทางนี้แล้วกัน ก็บรรยากาศโดยรวมก็สวยนะครับ นี่ลานหินสีชมพูใช่ไหม เป็นสีชมพูเลยครับ อันนั้นเป็นเขาเรียกอะไรอะ เสา ทุ่นประกะทุ่น เขาเรียกอะไรนะจำเรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่เคยนั่งเรือผ่านไปนะครับผ่านผ่านทุ่นตรงนี้ เข้า เคยไปตกปลาอยู่มุมนู้น ขึ้นเรือตรง ปากน้ำแขมหนู ท่าเรือ สูบคู่นะครับ ตรงที่ถ่ายหนังเรื่อง สูบคู่กู้โลกนะครับ นั่งเรือตกปลากลางทะเล ครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาตกปลา เรามาเที่ยว พาครอบครัวมาเที่ยว ก็จะเที่ยวนะครับ เดินเที่ยว สิ่งที่เคยเห็น แล้วมันก็คาใจเลยวันนี้เรามาเองก็เลยต้องมาพิสูจน์ทราบว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้เป็นชายหาด สวยแท้ นี่ครับ โอ้สะอาดสวยสุดๆหินสีชมพูเลยนะครับ สีชมพูอ่ะเดี๋ยวจะลองดูเดินดูต่อครับ เห็นมีทางไปต่อได้นะครับ ผมก็จะลองไปต่อโอ้โห เจอชายหาด อ๋อเขามีบ้านพักด้วยฮะโอ้โหชาดสวยนะครับ แต่ขยะเยอะไปหน่อย คง อ่ะ เดี๋ยวลองไปอีกหน่อยนึงแล้วกันแหมมีชิงช้าให้นั่งด้วยครับ โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวขอพักเหนื่อยก่อนนะครับ อ่ะ ถ่ายรูปสักงั้น เอ้ยถ่ายวิดีโอสักงั้น ตอนนี้นะครับผมก็ มานั่งชมวิวอยู่ ตรง จุดพักตากอากาศลานหินสีชมพูนะครับเขาก็จะมีเป นะครับ ผมก็นั่งอยู่ที่เป นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปต่อ พักหายเหนื่อยแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปข้ามตกไปทางนู้นอีกหน่อยครับ ต่อเลยครับ หินสีชมพูทั้งแถบเลยนะครับ ดูถ้าผมจะไปได้แค่ไหน ครับ โอ้นี่มีหอยเพียบเลย ว้าว โอ้ จุด ทางไปต่อเริ่มค่อนข้างลำบากแล้วนะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นครับทะเลสวยนะครับ น้ำใสนะครับมีโขดหิน โอ้ นี่ก็แต่ขยะเยอะไปหน่อย โอ้โห เนี่ยครับผม ลานหินสีชมพูนะครับ ฝั่งโน้นมีอะไรต่ออีกไหม นะครับ อ่ะไปไหนๆมาแล้วไปให้สุดครับ เอาเรื่องอยู่นะครับเดินเที่ยว รับทริปนี้ ร้านโอ้โหนี่เป็นไงสวยครับสีชมพูเลยนะ เฮ้ย เฮีย โอ้ อ้าว สาธุ นะครับรอยคล้ายๆพุทธบาทเลยนะครับ มีหลายรอยเลยครับ ไปต่อครับผม โอ้ยเรามาถึงนั่นนี่ครับ มาถึงตรงอันนี้เขาเรียก <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาเรียกอะไรนะ เอาเรื่องอยู่ครับ เหนื่อยครับผม เดี๋ยวไปตรงอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่าเผื่อว่าเราจะกลับทางเดิมหรือ ข้ามเขาขึ้นไปนะครับ อันนี้โอ้โห บ้านขวดนะครับ โอ้โห มาเจอคนตกปลาพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามเขานะครับว่า ได้ปลากันไหม นี่มันสงสัยทางเก่าทางกลับครับ โอเคเดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนครับ ครับพอดีดูพี่ๆเขาตกปลานะครับเดี๋ยวจะไปต่อครับ ทีนี้เราจะไม่กลับทางเก่านะครับ พี่เขาชี้ทางให้ขึ้นเขา ไป ทางนี้นะครับ พี่ก็บอกว่าก็ไปลงหน้าอุทยานตรงที่ เรามาเมื่อสักครู่นะครับ พอเดินย้อนกลับทางเก่า ไม่ไหวแล้ว เอาเรื่องอยู่ พี่ก็บอกเดินขึ้นเขาตรงนี้หน่อยเดียวเสร็จแล้วก็พอขึ้นเนินไปถึงข้างบนแล้วก็จะ เป็นทางลงแล้ว โอเค เราไปต่อครับมีสะพานนะครับ แค่ขึ้นเขามาหน่อยเดียวครับ หอบแล้ว โอ้มาหน่อยเดี๋ยวหมดแรงแล้ว เราขึ้นเนินมาแล้วนะครับสุดแล้ว หายใจไม่ทัน ตอนนี้เราลงเนินแล้ว เราจะไปเรื่อยๆนะครับ นานๆขึ้นเขา หมดแรง ค่อยๆไปครับผม เราเดินมาทะลุ เขาแล้วนะครับ อีกเกาะ มุมหนึ่ง เราจะเดิน ตามถนนนี้ขึ้นไป แล้วก็ข้ามหน้าผาตรงนี้ เขาตรงนี้ไปก็น่าจะเป็นถึงทางลงแล้วครับ หมดครับ หมดแรง ดู กัดโดยรอบนะครับ อ๋อเขามีเชือกให้ดึงด้วย เอาเรื่องครับแค่นี้ โอ้มาเจอศาลาแล้วครับ แล้วขอนั่งพักตรงศาลาแป๊บนึง หายใจไม่ทัน ป้ายก็บอก ลานไปลานหินสีชมพู แต่ทางซ้ายนะครับพอถึงแล้วจุดชมวิว แต่นี้เรามา เราไปสวนทางเขา แทนที่ เขาจะขึ้นเขามาแต่เรา เลาะเกาะ ย้อนข้ามอ้อมเขามาเดินมานะครับ นี่ ดูสภาพนะครับ หมดครับ เหนื่อยมาก เราดันไปเดินย้อนเขา นะครับ มันก็เลย อากาศร้อนแล้วก็ แดดแรงมาก แล้ว ร้อนเหนื่อยมาก นานๆขึ้นเขาเนี่ยบ้านผมอยู่กับเขาแท้ๆนะครับ แต่อาชีพผมก็เป็นช่างแอร์ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา เที่ยวเขาครับ วันนี้หยุดร้านก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยว ก็เลยเดินเดินเที่ยวแป๊บหนึ่ง เกิดตามสภาพครับผม ดูเหงื่อครับ ขออนุญาตถอดไม่สุภาพนะครับถอดเสื้อเพราะมันร้อนมาก ครับผมเดี๋ยวขอ สักครู่เดี๋ยวผมก็ลงละ อันนี้ ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวนะครับ ยอดสันเขานะครับ อันนี้ก็คือทางลง ทางลงเขานะครับ อีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ลงนะครับ นั่งหายเนี่ยตอนนี้เราเดินลงมาแล้วนะครับ มันใกล้แค่หน่อยเดียวเอง แต่ทางขึ้นขาขึ้นน่ะมันจะชันหน่อย สูงหน่อย เดินมาแป๊บเดียวจะถึงแล้วล่ะ ถึงแล้ว ทางลง <laughs> แต่ทางลงมัน จะไม่ชัน แล้วลงมันจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เหมือนถ้าเราขึ้นนะเราขึ้นก็เอาเรื่องมัน พิชิตแล้วนะครับลานหิน เอ่อเขาลานหินสีชมพู แต่เขาไป ขึ้นทางนี้กัน แต่ผมไปทางนี้ คนละทิศเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะกลับแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ นะครับขอ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ศรรามการไฟฟ้านะครับ ผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะกลับแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ นะครับขอ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ศรรามการไฟฟ้านะครับ ผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ